วัสดีครับพบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ วันนี้มาส่ง Honda BRV นะครับ สวยสวยสดสดงดงดงามงามวนรอบคันช้าๆนะครับกับตัวนี้ Honda BRV รถบ้านเจ้าของมือเดียวกุญแจสองดอกนะครับ สีเทาเข้มสวยมาก ไร้ที่ติ โอ้โห ไร้ที่ติ นะครับผ่านลงผ่านหลังครบนะครับรถสภาพสวย กลิ่นหอมฉุย อันนี้คือเก็บงานสภาพพร้อมปล่อยแล้วนะครับเก็บงานสภาพพร้อมปล่อยแล้ว นะครับคันนี้ส่งที่ไหนลาดพร้าวนะครับคันนี้ส่งลาดพร้าวนะ ลูกค้ามาดูแล้วถูกอกถูกใจก็จัดให้ที่ลาดพร้าวจัดให้ที่ลาดพร้าว นะครับรถเดิมหมดทั้งคันนะ ดูน็อตดูอะไร นะครับทำความสะอาดมาแล้วนะลงเว็กซี่นะครับเก็บงานมาครบหมดแล้วรถสวยมาก นะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ ก็ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเซ็นเอกสารฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT นี่คือของพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วยทางทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้จะได้รู้จักกันมีใครอยากได้รถยนต์มือสองบอกมาซื้อกับพี่เสือนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างกว่าซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add Line ใต้ลิงก์นั้นมาเปิดได้หมดไปดูภายในกันไหม เราไปดูภายในกันไหมนะครับภาษี65นะ ภาษีต่อ65มกราแล้วนะ เพราะนั้นไม่มีประเด็นเลยนะครับ65ไม่มีประเด็นรถเก็บสีรถเก็บงานมาครบแล้วนะแม็กหมึกก็สภาพสมบูรณ์นะครับ นะแม็กหมึกสภาพสมบูรณ์เลย รถสวยมาก ไปดูภายในกัน มีเบาะหนังนะ
โอ้ยเหี้ย
รถยนต์มีเบาะหนังนะครับ ไมล์ 56,000 กิโลเมตร นะครับอ่ะ
ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพ
เสียงวิทยุใช้ได้นะอันนี้เปิด test เสียงวิทยุให้ดู
เชิญเสด็จประทับณเจตรัฐนิคม
อันนี้เสียงวิทยุใช้ได้นะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะครับจ้องกล้องมองหลังกล้องเขาเรียกกล้องถ่ายหลังปะไม่ใช่กล้องมองกล้องถ่ายหลังอ่ะกล้องถ่ายหลังใช้ได้นะโอ้แอร์เย็นเบาแอร์หน่อยนะกล้องถ่ายหลังใช้ได้ นะครับแล้วก็ ระบบกระจก4บานก็ใช้ได้ นะครับสภาพภายในค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ กระจก4บานใช้ได้แล้วก็บางคันก็ลองให้บางคันลืมก็เริ่มลองให้นะในคลิปเนี่ยแหละแต่ว่าตัวจริงมีคน test ได้ไว้อยู่แล้วนะครับก็สภาพข้างหลังก็สภาพสวยนะพี่ดูดิ ในกล้องดูดิสภาพสวยนะ เก็บงานมาครบแล้วนะ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับสลิปคาร์บอน add Line มาสลิปอีเมล add Line มาก่อนบ้านอยู่ add Line มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add Line มานะครับ คันนี้นะส่งฟรีนะครับลาดพร้าวกทมนะครับลาดพร้าวกทม บางคนบอกโอ้พี่อยู่ลาดพร้าว ยังส่งเลยเหรอใช่ที่ไกลๆไปส่งหมดเพราะว่าบางคนลูกค้ามาดูรถแล้วเขาไว้ใจเราเขาไม่สะดวกมารถอีกดูรถอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรนะครับก็จัดไปให้ประมาณนี้แต่สำหรับใครที่อยากได้รถยนต์มือสองเกรด A รถสวยๆคัดมาแล้วติดต่อให้นึกถึงผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือจะได้รถสวยรถดีนะครับได้รถชัวร์ที่สำคัญจองไปแล้วไม่ได้จองไปแล้วโดนมิจฉาชีพเอาเงินไปไม่ใช่นะครับส่งฟรีทั่วประเทศจากไทยทั่วประเทศไทยนะครับแถมเสื้อให้1ตัวนะครับแล้วก็ แถมเสื้อให้1ตัวสำหรับวันนี้นะครับใครที่ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมไปก่อนเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ